จี้เพิ่นก็ถามหาอยู่โอ้เป็นติดต่อสาวหมึกบ่ได้ว่าช่วง2-3มื้อหลังเป็นได้บ่มีสัญญาณบ่หรือว่าไปทางใด
มีสัญญาณแต่โทรศัพท์บ่มีแบตเมื่อคืนนี้ก็บ่ได้ออน
โอ้ได้บ่นอนใหม่น่ะ
ยัง
ยังบ่ได้อยู่
แม่นได้แต่พัดลม
หัว ได้แต่พัดลมเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย ก็คล้ายๆน้อยหนึงเนาะนอนเย็นๆแน่ยามนี้อากาศร้อนพี่น้องเอ้ยขาดน้ำบ่เดี๋ยวนี้นะ
ต้องการปล่อยน้ำใส่หน้าน้องบ่
น้ำบ่ แบบ
นะ
น้ำอยู่บ้านมายักเพแล้วน้ำสร้างอยู่บ้าน
โอ
โอ้
้
น้ำบาดาล
เอออยากได้น้ำบาดาล
ย่านว่า สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้ออกมาเยี่ยมยามถามข่าวน้องหมึกพี่น้องเอ้ย เพราะว่ารุ่นแล้วมาหาน้องบ่ฮู้ว่าเป็นอะไร F2 F4 เพิ่นก็แชตหาว่าน้องหมึกคือติดต่อบ่ได้หรือว่าเป็นอะไรนะ หาก็ฮอดเฮือนน้องพี่น้องมากับบ่าวโกยบ่าวผู้ไทยเพิ่นคาเวียกเพิ่นว่าบางเทื่อเพิ่นตอนแลงๆเพิ่นสิมานำหลัง หาก็ฮอดเฮือนว่าสิ ถาม แล้วก็สิไปถามข่าวน้องนะว่าเป็นแนวใดต้นปลายสาเหตุมันนะ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตามนี่พี่น้องเอ้ย
เส้นให้บรูตามเบิมเนี่ย
โอ้ สบายดีบ่โกย
สวัสดีเด้อ
ขึ้นมาได้จ้ะเนาะ
เดินทางมาไกลขนาดเพราะว่าติดใจสาวเมืองนองแล้ว
สาวเมืองนองมีแต่เมืองงามพี่น้องเอ้ย
แม่นหยอกได้กอดได้โอ้แฮงมักเนาะ
โอ้หาก็ฮอดเฮือนน้องพี่น้องเอ้ย
ไปต่อแปดกี่
ทางพ่อทางแม่เพิ่นก็อยู่ สบายดีพ่อ
สบายดี
โอเคยังกันนี่นะ
เฮ็ดก็ยัง
กะย่าง เอาไว้ใส่นั่นใส่นี่เนาะ
เฮ็ดก็ยังสิฮุดเข้าบ่นี่นะ
แม่น
บ่ได้เฮ็ดขายบ่นี่
บ่
ฮอดอันนั้นฮุดเข้า
ยันว่า โอ้หันขายแพงได้นี่เนาะ
150,000มื้อนี้เขาชื่อ
150,000 150พี่น้อง ถือว่างามเติบ เพิ่นอยู่ครบหน้าครบตาทางแม่เพิ่น โอ้ นนนะพี่น้องเอ้ยเป็นเดือนหนึ่งเลยได้นี่เลย โอ้โต <laughs> บอกโกยเพิ่นเข้าไปในห้องเลยพี่น้อง โอ้ยมีคนอยู่อยู่บ่นี่ ปลา เฮ็ดหยังหนูมึก
นุ่งสิ้น
กำลังแต่งตัว
เจอน้ำอิดบ่หาก็เคยนุ่งบ่
แม่น
ปกตินุ่งแต่ยามแบบว่าให้น้องไปแต่งตัวถาก่อนสบายดีน้องมึก
สบายดี
โอ้บ่เห็นหน้าเห็นตาดนเนี่ยเนาะบ่แม่นเป็นเดือนหนึงนะประจักษ์นี่
โดนแล้ว
แปลกมื้อนี้เนาะ เป็นหยังคือว่าเป็นไข้เป็นหนาวบ่
บ่สบายบ่
เจ็บคอ คือบ่ไปหาห้องหมอเนาะ
ถ้าได้มาเยี่ยมยามสาวหมึกนี่คือแบบอารมณ์ดีขนาดเลยเนาะ
ว้าโธ่ได้ชิ้นใหม่บ่นี่นะ ชิ้นหยังเขาเอิ้นน่ะน้องมึก
ได้สิ สิ้นจก
ชิ้นจก
สิ้นจุก สิ้นจกบ่
แม่น
ใครนะเขาจกเอาจกเอาบ่
แม่นเขาจกเขาเฮ็ด
ผู้ใดมักจกแต่แม่น นุ่งสิ้นอันนี้เนาะตามสิ้นนี่
อืม
ไผตำน้องหมึก
แม่
เออน้องตำบ่เป็น
แม่
น้องมีแต่จกอย่างเดียว พี่น้องเอ้ย
ดนแล้วบ่ได้เห็นเนาะบ่ได้เห็นสาวหมึกนี่ดนแล้วเด้อทุกคนเด้ FC ว่าคิดฮอดเนาะ คิดฮอดสาวหมึกว่าซั่นถ้าเห็นสาวหมึกนี่ก็คืออารมณ์ดีเบิ่งคลิปแล้วเฮฮาม่วนซื่นเพิ่นว่าเพราะว่าเป็นคนตลก
เย็น นอนสบายอยู่ติเดี๋ยวนี้มีพัดลมพัดลมนี่
สบาย
โอ้ได้มีพัดลมใหม่อีกเนาะ
เปิดทุกคืน
เปิดทุกคืนเนาะ
แม่น
เปิดโตแฟนคนใหม่เด้อพี่น้องเด้อนี่
เปิดตัวแฟนเพิ่น
แฟนคนใหม่ของสาวหมึก ได้พัดลมแล้วบัดนี้
คันช่วยมาเขาขายประมาณเท่าใดน้องสินนี่
น่าจะบ่ฮ้อนแหละ
ฮอด600,000
6-7 แสนเพิ่นบ่ แพงเนาะบางคนเนาะ
1,000 บาท
พื้นละพันเนาะ
แม่น
ถ้าตำเองนี่ก็บ่แม่น2-3
คืนละพัน
เดือนบ่จังได๋พื้นหนึ่งกว่าบ่
บ่ฮอด
บ่ฮอดเดือนหนึ่งบ่
บ่ฮอดกูตำไว้2-3มื้อก็ได้แล้ว
ปอ
ถ้าบ่ได้ค่าเบียกหยังเนาะ
รายว่านี่ทิศหนึ่งเนาะตำเนาะ
แม่น
งามเลยพี่น้องเอ้ยสินอันนี้ คนงามนงแฮงงามว่ะว้าย
เพราะว่า อันหยังลวดลายนี่ก็เป็นฝีมือล้วนๆได้ทุกคนเลย ที่เขาเจ้าเฮ็ดโอ้ยอยากเบิ่งตอนที่เขาตำเด้เนาะ
แม่น
ว่าเป็นจั่งใดวิธีของเขาเจ้าเฮ็ด
เขาเฮ็ดได้นะค่าตำนะน้องหมึก
ฮะ
จกเอาเพิ่นเว้า
จกเอาตำเอาเลยบ่
อีเห็นอายะเอาเพิ่นตำในอ้ายบ่เห็นบ่ตอนนั้น
โอ้อยู่เฮือนอายาก็ตำ หากอยู่เฮือนนี่มีบ่บ่มีติ
บ่มี
ไปตำอยู่เฮือนอายาเนาะ
แม่น
พื้นหนึ่ง6 แสนพี่น้องเอ้ย6-7 แสนได้ว่า
แสน แสนแสนนี่แหละ
พื้นละพันเนาะบ่เนาะ
แม่นๆคืนละพัน
ถือว่าไผนุ่งก็งามสินอันนี้
ก็พอซื้ออยู่ได้เพราะว่ามันงาม ถ้าคนงามๆนุ่งนี่โอ้ยแฮ่งงามอันนี้เบิ่งเอา
น้องเมืองนุ่งเนี่ยจะเป็นอะไร
คือนางฟ้า
เฮีย
งามเลยทุกคนเลยเนาะ
โดนเนี่ยบ่ได้มาหาน้องพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเนื่องจากว่าเมืองแล้วนี่ไปทางไหนคือว่าไปเฮือนพี่น้องบ่บ้านพี่น้องบ่
แม่น
ไปจักมื้อ
มื้อหนึ่ง
มื้อหนึ่ง
ไปหยังไปซอยเวียกบ่
บ่ไปลิ้นซื่อ
โอ้ไปเยี่ยมยามเนาะไปเยี่ยมยามพี่น้อง
ไปเรียน ไม่ไปนัดผู้บ่าวบ่จักไปหั่น
ๆบ่
ย่านว่าซั่นดอก
อย่าว่าเด้อไปหาผู้บ่าวนะ
เพราะ FC เพิ่นว่าติดต่อบ่ได้ว่าเฮาก็ ยอมคือกันพี่น้องเอ้ย
เป็นจั่งใดไปเฮือนพี่น้องแล้วแบบบ่มีสัญญาณบ่ซะมึง
บ่มีสัญญาณบ่
บ่
โอ้เพราะว่ามันเป็นเขตนอกเนาะ
เขตทางไกลซอกหลีก
บ่มีสัญญาณก็เลยติดต่อบ่ได้
อยู่ไกลบ่แต่เมืองเนาะมึง
มันเหลื่อมเนาะเห็นบ่แจ้งอยากให้ FC ได้เห็นแบบ สาวหมึกแจ้งๆงามๆโลดเนาะ
คักบัดนี้เนาะบ่ก็เนาะ
คักๆแจ้งคัก
แจ้งสว่างงามตาบัดนี้พี่น้องเอ้ย แฮงงามกว่าเก่า
เป็นหยังเจ้าคือมักหัวแต่บ่
เขิน
เคินโอ้
เขิน ย่านว่าเขาเซ็นบ่แม่นเนาะ
เคินไผแหละ แม่นว่าฟิวมันยังนึกค้างอยู่
เขินนุ่งซิ่นครั้งแรก
คือว่าอยากอวบๆแนวนี้เนาะบ่โกย
โอ้ แม่นๆๆนุ่งซิ่นครั้งแรก
เป็นไง
คือว่าแบบอยู่ในชนบทคิดว่าแบบนุ่งซิ่นนี่ก็คือแบบ มันเป็น เอกลักษณ์ของชนเผ่าแต่แบบเฮานุ่งตลอดบ่แม่นบ่บ่เคยนุ่งบ่เจ้านะ
บ่
ผู้สาวเด้บ่โกส่วนหลาย
นุ่งแต่ยามอาบน้ำ
นุ่งให้อาบน้ำเนาะก็นั่นก็อาบน้ำแล้วก็นุ่งส่ง
ก็คือซินชนเผ่านี่เขาตำนะตำไว้เฉพาะแบบเวลาที่สร้างครอบครัวเนาะ
แม่น
ถ้าเป็นผู้หญิงแบบเอาผัวแล้วเขาเจ้าสิ
แม่นๆ
เอาซินนี่ไปให้ทางแม่ย่าอีกได้ประมาณ20-30พื้นนี่แหละเนาะ แม่นบ่
แม่น
จะบ่ได้เฮ็ดนุ่งเองได้ทุกคนส่วนหลายนะ
สิ้นหลายบ่ซั่นน้องหมึกสมมุติว่าเอาแต่งออกแต่งงานไปนี่ตัวได้สินสิให้แม่ย่ามีบ่
มี
มีอยู่เนาะเกี่ยมไว้แล้วเนาะ
ประมาณจักพื้นก็ว่าให้นะ
บ่รู้คือกัน
บ่ฮู้คือกันเพราะว่ายังบ่เคยมีเนาะ
แม่น
อ้าวถ้าเบิ่งตอนต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใดเด้อนี่เด้อ ทีมงานเฮาก็ติดตามนำอยู่บ่ว่าแต่ FC เพิ่นติดตามเฮาก็ติดตามอยู่ มื้อนี้น้องเพิ่นบ่ได้ออกไร่ออกสวนพี่น้องเอ้ยทางพ่อทางแม่เพิ่นก็
ตามรับชมนำกัน
อยู่เบิดทุกคนมื้อนี้ทั้งน้องทั้งนุ่งหั่นแหละ แล้วเบิดแล้วบ่หัวสวนต่าง
ยัง
ๆ ยังหลายบ่
สวนมันยังบ่สวน <laughs> ยังบ่เสียซ้ำ
แสดงว่าหญ้ารกเนาะ
แม่น
คือว่าไปตลอดยังบ่ได้เสียบ่หญ้านะ ฮะ
เสียแต่หญ้าไร่
เออ
หญ้าสวนบ่ได้เสีย
<laughs> ยังหญ้าสวนพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเฮ็ดไร่แหน่เฮ็ดสวนแหน่เนาะ
ข้าวน้ำตามป่ากะจะนอนนี่นะเขาหูดข้าวหูดน้ำเนาะแม่นบ่หนู
แม่นใกล้สิกินข้าวใหม่แล้ว
โอ้มื้อใดไปไร่น่ะไปพูดข่าวนะโทรบอกหน่อยเด้อ
โดย
เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้
กันว่าหุดข้าวแล้วสิโทรหาเจ้าอ้ายไปกินข้าวใหม่
FC ได้เบิ่ง โอ้
แต่บ่หลาย
คือสิหอมได้เนาะบางคนเนาะข้าวไร่เนาะข้าวใหม่เนาะ
แม่นข้าวไม้หอมๆ
บ่ได้เฮ็ดข้าวเหมาบ่หนู
บ่เขาให้เฮ็ดแต่ขี้คร้านเฮ็ดบ่มีน้ำตาลแหน่มีสิเฮ็ด
มัน มันหลายขั้นตอนเนาะเฮ็ดเนาะ
แม่นคันว่าไปเอาก็ ขี้คร้านจักตำแหน่คร้านจักคั่วแหน่
เอาสีบ่ได้บ่ซะมีแต่ตำบ่
แม่นตำ
มันบ่ได้นะ
แม่นแหละเนาะข้าวเหมาไปสิสีโอ๊ย บ่แน่บ่แน่ พี่น้องเอ้ยงามเด้มื้อนี้
งามแบบพิเศษเลยมื้อนี้นะ
มีน้ำมีนวลเด้อพี่น้องเอ้ยบัดเดี๋ยวนี้ต่างเก่า <laughs> กิน
ใหญ่ขึ้นเนาะ <laughs> ใหญ่เป็นสาวขึ้นบัดนี้
ใหญ่ขึ้น แม่นได้ว่า
เฒ่าขึ้น
ใหญ่เบิดทุกอย่างบ่ล่ะมึก
<laughs>
บ่
หรือว่าใหญ่แต่ต้นแต่โต
ใหญ่แต่โต กินข้าวอิ่ม
กินอิ่มนุ่งอุ่นพี่น้องเอ้ยมีน้ำมีนวลเดี๋ยวนี้
ได้ยังกินเนาะกินข้าวอิ่มนะ ได้ยังกินมื้อนี้
บ่มียังบ่ได้กินข้าวเช้าซ้ำ
ยังบ่ได้กินข้าวเช้า ขนาดอดข้าวได้นี่อดข้าวอดน้ำก็ยังแบบ ใหญ่ เนาะใหญ่อ้วนอยู่
สิ
พอดีแหละพอดีซำนี้แหละอวบๆพอดีแหละพอดีกอด
อยากซูซีกับน้องดีได้ส่ำนี้เด้
ถ้ากอดโอ้ยอุ่นขนาดยามหนาวนี่เนาะพอดีแหละหุ่นซำนี้พี่น้อง
เพราะว่าน้องดีเพิ่นก็หุ่นห้อยส่ำนี้แหละคันคนโสดส่วนหลายแบบหุ่นอยากใหญ่ๆเนาะบ่กเนาะ หุ่นอวบๆกอดอุ่นเพิ่นว่า
แม่นๆๆ ถ้าเอาสาวมึกกับสาวดีไปอยู่นำกันนี่รับรองว่าอารมณ์ดี FC ที่ได้เบิ่งคลิปก็เฮฮาม่วนซื่นไปนำเนาะเพราะว่าเป็นคนอารมณ์ดีทั้งสองคน
แม่นๆๆ น้องดีเพิ่นก็อยู่ติบัดนี้น้องมึก
อยู่
เพราะว่าเจ้าน้อยแหละพากันไปพุ่นเนาะน้องมึกเนาะหลังจากถ่ายคลิปแล้วเนาะ ไป
สิพาไปผสมประสานนำกันบ่
<laughs>
<laughs> พอได้หัวนำกันเนาะ
มื้อนั้นมาถ่ายว่าโอ้ยมันว่าคือบ่เห็นน้องหมึกว่ะเพราะว่า ขาดขาคู่บ่เขาเอิ้นบ่โกยแม่นแหละขาคู่มันบ่มื้อนี้ก็สิเห็นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าติดตามอีกตอนต่อไปบัด
อืมแม่นๆๆ น่าจะอยู่เฮือนเบิดสองคนแหละ
ตอนนอนน้องบ่ได้นุ่งบ่นุ่งตอนนอนนั่นจังว่า
บ่
คันนุ่งแล้วยานมันเปิดมาถึงหัวพี่เบิดเนาะ <laughs>
แม่น
บาดนี้ประตูบ่อนห้องนอนพัดบ่มีประตูอีกพี่น้องเอ้ยเอาแพปกอยู่
แม่นๆ เป็นห้องนอนสาวโสดแบบง่ายๆเลยโอ้ ผู้บ่าวขึ้นมาก็
แพก็จนว่านี่แหละ
เปิดขึ้นแล้วก็เข้าไปรถแล้วเพราะว่ามันเป็น
มัน
ฮีตของประเพณีของชนเผ่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
เพิ่นตั้งบ่ใส่บ่บ่น้องหมึกตั้งบ่ใส่บ่ประตูน่ะหรือว่า
แม่นบางเฮือนเขาใส่แต่น้อง แบบแปลนบ่ครบเขาเลยใส่
เอ
อันนั้นแทน
อ๋อขอแต่ได้เป็นห้องซื่อๆพี่น้องเอ้ยนี่
อเว้าง่ายก็คือบ่มีเนาะ
แม่นขนาดบ่นั้นมันยังบ่แล้ว
อืมแม่นๆๆ
ถ้ามีก็คืออยากใส่เนาะ
แม่นคันมีก็อยากใส่แต่
ว่าง่ายก็คือบ่มีก็เลยเอาแบบนี้ไปก่อนอยู่ไปก่อน
บ่มี
อืม
ง่ายๆเลย
ก็ น้องก็สิบ่ย้านเนาะเรื่องนอนเนี่ยเนาะ
บ่ย้าน
เพราะว่ามันลอยกันบ่ได้เด้บักเว้ย
เออเคยมีอยู่บ่แบบผู้บ่าวขึ้นมาแล้วก็เปิดประตูนี่แล้วก็เข้าไปโจมตีเลยนะ
บ่เคย
บ่เคยเนาะ
บ่มีเนาะ
มันบ่ได้เพราะว่าอยู่แถวๆนี้ก็สิเป็นพ่อแม่แน่นอนแล้วก็น้องชายหยังอีกเนาะหลายคน
แม่น
คันคือทางอื่นนี่บ้า
มันเฮ็ดหยังบ่ได้อยู่เรือนนี่
แม่นๆพี่น้องเอ้ยคันมีแต่ไปป่าไปดงบ่ได้ก็คล้ายๆน้อยหนึ่งว่ะ
อืม
ก็เขาเจ้าบ่สู้ใส่แบบลักษณะนอนได้ก็ปลอดภัยนะคันอยู่ภายอยู่ในเรือนเนาะบ่ค่อยเนาะแม่นบ่
แม่นๆๆ
คันว่าอยู่บ่อนนอกเรือนนี่ห้วยบ่สร้างว่าเด้ลงแต่เรือนได้พี่น้องเอ้ย
เอานอนเลยบ่แม่นลมผู้บ่าวบ่คืนนี้เนาะ
บ่มีผู้ว่ามาเล่นบ่เมื่อคืนนี้
บ่มี
บ่มีเขามาเล่นมีแต่ไปเล่นนำเขา
<laughs>
<laughs> ย้านว่าสาวโสดแล้วเขามาเล่นเด้ซะ
บ่มีตลอด
FC เพิ่นก็ถามหาอยู่โอ้เป็นจั่งติดต่อสาวหมึกบ่ได้ว่ะช่วง2-3มื้อหลังเป็นจั่งใดบ่มีสัญญาณบ่หรือว่าไปทางใด
มีสัญญาณแต่โทรศัพท์ บ่มีแบตเมื่อคืนนี้ก็บ่ได้ออน
โอ
มัน้เพแล้วสักบ่ขึ้น
ไปเอสาบ่ขึ้น
แม่นว่าสิไปแปลงแต่ยังบ่มีเงิน
อืม
นั่นแหละบ่ได้ใช้งานด้นเนาะสากบ่ขึ้นเลยสตาร์ทยาก
สตาร์ทตลอดอยู่ติ
บ่
บ่ว่าซั่น
<laughs> ได้แล้วบ่นอนใหม่น่ะ
ยัง
ยังบ่ได้อยู่
แม่นได้แต่พัดลม
โอ้ย ได้แต่พัดลมเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย
ได้แต่พัดลม
ก็คล้ายๆน้อยหนึ่งเนาะนอนเย็นๆแหน่ยามนี้อากาศร้อนพี่น้องเอ้ย ฝนฟ้าก็ตกเป็นช่วงๆซื่อๆ
กลางเว็นก็สิได้เปิดพัดลมเย็น
กลางเว้นซุมน้องก็นอนอยู่เทิงนี่บ่
นอนอยู่ลม
นอนอยู่ลุ่มนอนดินแถวลุ่มแถวหยังแหน่เนาะ
แม่น
เปิดพัดลมแล้วก็ย้านค่าไฟแพงอีกบ่เดือนหนึ่งหลายปานใดค่าไฟในเรือนนี่
บ่รู้
พ่อแม่จ่าย
พอเก็บแบบเพิ่นเก็บเงิน
อ๋อแล้วเป็นผู้เก็บค่าไฟเนาะ
แม่น
แม่นนะก็ไล่เปอร์เซ็นต์ให้ก็
แต่ละเดือนก็บ่ได้จ่ายมีแต่ใช้ซื่อๆ
แม่นนะก็
พัดลมก็ได้แล้ว นอกจากพัดลมแล้วมีหยังที่อยากได้อีกบัดนี้
ยังหยัง
ตู้เย็นกับ เสื่อนอนแล้วก็น้ำ
น้ำ
แม่น
ขาดน้ำบ่เดี๋ยวนี้นะ
ต้องการปล่อยน้ำใส่หน้าน้องบ่
น้ำบ่ แบบ
นะ
น้ำอยู่บ้านมายักเพแล้วน้ำสร้างอยู่บ้าน
โอ
อ๋อ้ น้ำบาดาล
เอออยากได้น้ำบาดาล
ย่านว่าอยากได้น้ำมาปล่อยน้ำชนะน้อง
บ่
เออโอ้ยเนาะเข้าใจผิดไว้
แน่
<laughs> คิดว่าขาดน้ำแล้วจึงได้คนมาปล่อยน้ำให้ใช่ดอก บ่แม่น
คือว่ากระต้นกระโตอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะบ่ก่อนเนาะ
แม่นแม่น
<laughs> มีหยังตู้เย็นบ่
ตู้เย็น แล้วก็เสื้อนอนบ่
แม่นนะพี่น้องเอ้ย ส่วนในเสื้อนอนนี่แหละพี่น้องเอ้ยโอ้คัน
อืม
FC เพิ่นจะได้ใจดีซื้อให้น้องนี่ เพราะมันเก่าดีแต่ อยู่ทำอิฐเพิ่นบ่น้องหมึกแม่นบ่
จนว่าอันยังเอิ้นเชื้อราติดลายแล้ว
<laughs> จนว่า
บ่ ขี้ไคลติดลายแล้ว
<laughs> มันกัดจนจะขาดไปแล้วพี่น้องเอ้ยบางเทื่อเพิ่นก็เพิ่นว่าร้อยเหี่ยวร้อยหยังแน่แล้วก็มันเปียกหมดเลย
มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะที่นอนแล้วก็ฟันไปฟันแบบนั้นมันมีแล้วก็
เคยบ่น้องหมึก
เหี่ยวไส้บอนก็มีเนาะ
เคยบ่ฝัน บ่เคย
บ่เคย
โอ้แม่นบ่บ่คือผู้ชายเนาะซั่นเนาะผู้หญิงเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ผู้ชายเฮานี่ฝันเด้อผู้ชายเด้
ฝันแบบใด
เอ๊ะ
<laughs> ฝันไปบ่อนกว้างๆไกลๆพุ่นแหละผู้แสผู้สาวพุ่นแหละ ย้านว่า
เห็นสาวงามๆเนาะ
แม่นๆย้านว่าผู้หญิงก็ฝันคือกัน ถือ
บ่ได้เห็นกันด้นอีหลีเลย
หลักๆนี่แม่นอันนั้นเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเสื้อนอนเพิ่นอยากได้เสื้อนอนเพราะว่านอนก็ ซ้ำก็นอนแป้นเนาะน้องมึงเนาะ
แม่น
เสื้อนอนเพิ่นซื้อแต่เก่ามันก็บางๆนะพี่น้องเอ้ยแล้วก็หลายปีก็แบบนั้นแหละแบบนั้นแบบทางพ่อบ่นอนอยู่นี่
น้องชาย
น้องชายโอ้
พอนอนเรือนครัว
พ่อนอนอยู่เรือนครัวพุ
แม่น
พ่อกับแม่นอนอยู่พุ้น
แล้วอันนี้นะไผนอนอยู่นี่
บ่มีไผนอนแบบ
บ่อนครูบาติ
แม่น
บ่อนอันนั้นเนาะบ่อนของรักษาที่สาวอยู่ทาง
เออ
แฮงน้องหมึกนอนอยู่กับห้องไก่บ่อนของรักษามีไผกล้าต้องเนาะ
เข้าบ่ได้
เพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกาเกียม สีอันนั้นบ่พูดเขาให้เนาะน้องมึงเนาะ งามบ่เขาปีนี้
บ่
บ่งาม
แม่นเขาตายเบิด
อยู่เทิง อยู่เทิงพุ่นบ่แม่นรูปตอน14 ปีบ่นะ14 ปีอีกครั้งเนาะ
เออนั่นบ่
งามๆเลยพุ
กำลังขึ้นสาว
อ๋อ
ตอนนี้18ปีอีกครั้งพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ผมยังน้อย
เออโอ้โหนี่มันโหบยังน้อย ก็ดีอย่างหนึงนะมีรูปถ่ายไว้พี่น้องเอ้ยพอได้เบิ่งตอนใหญ่ตอนน้อยเนาะเทียบ
ขี้ลายแฮง
ตอนน้อยขี้ลายบ่เป็นหยังดอก
ใส่กัน อ้าวตอนนั้น
งามตอนใหญ่
บ่ทันรู้จักแต่งเด้บ่โกย
อืม
บัดตอนนี้รู้จักแต่งก็ถือว่างามขึ้นพี่น้องเอ้ยได้ในแฮงมีน้ำมีนวลต่างหากอีกป้า จักดนบ่ได้สิมีข่าวดีพี่น้องเอ้ย
อืม
มีแต่ติคนติดต่อมีบ่
บ่มี
ยังบ่มี
สัตว์นาพุ่นแหละจึงมีข่าวดี
โอ้ยคันมีข่าวดีก็อย่าลืมบอกกันเด้อ
<laughs>
อืม
เดี๋ยวสิมายินดีนำดอก
มี FC แชทดินนำอยู่บ่มีบ่แชทดินโทรนำอยู่บ่
มี มี
หลายบ่ ฮอดบ่20คน
บอน
<laughs> จักคนประมาณจักคนเนาะ
ได้ประมาณ2-3คน
เออ2-3คนเนาะ
แม่น
ผู้เคยแชทเคยล่มนั่นแหละเพิ่นก็แชทล่มตลอดเนาะ
แม่น
เขาก็แชทมาเป็นพี่เป็นน้องกันนี่แหละเพื่อบางทีเพิ่นอยากมาเที่ยวชนบทอยากมาเบิ่งวิถีชีวิตการเป็นอยู่ในเขตชนบทเพิ่นก็สิได้มาหาสาวหมึกเลยเนาะสาวหมึกเนาะ
แม่นๆ เพราะว่า
ให้สาวหมึกพาไปเบิ่งวิถีชีวิตแถวหมู่บ้านเพิ่น
ส่วนหลาย ช่วงนี้เพิ่นนั่นน่ะเนาะว่าก่อนเนาะออกพรรษานี่คือสิมีอยู่ FC เพิ่นก็เว้าหลายคนอยู่อยากมาดินมาเที่ยวให้เพิ่นมาอยู่ติน้องหมึก
อืม
ให้เพิ่นมา
ย้านแต่เพิ่นบ่มาเนาะ
แม่น
สิพาเพิ่นไปไสคันเพิ่นมา ไปหาหอยบ่
พาไปหาหน่อไม้
หาหน่อไม้
ว้าย
หา พาเข้าป่าอย่างเดียวเนาะ
คันเพิ่นลุยได้เนาะ
ย้านแต่ยุงเท่านั้น
พาไปหาหน่อไม้ว่าซั่นพาไปงัดหน่อไม้เนาะงัดทางงัดว่าซั่น
เลือกเอาแต่หน่อใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เพราะว่า
หน่อไม้นี่กำลังงามเลยซุมื้อนี้
แม่นแต่ยามนี้คือว่า หน่อไม้มันหลายแม่นบ่น้องหมึก บ่ได้น้องบ่ได้ไปหาบ่
บ่
ไผไปหาส่วนหลายแม่
แม่ส่วนหลายไปหา
กินข้าวกินน้ำก็ส่วนหลายเป็นหน่อไม้เนาะ กินซี้นกินไข่นี่คือสิบ่ได้สู้กินแม่นบ่น้องหมึก
มันไกลจากตลาดกว่าสิได้กินก็บ่แม่นง่ายๆ
โอ้ เพื่อสิไปซื้อก็ใช้น้ำมันรถก็ส่ำกับเงินซื้อซี้นนะพี่น้องเอ้ย
<laughs>
การถามข่าวน้องหมึกกะข่าวๆประมาณนี้เพราะว่ายังสิพาเพิ่นไปเฮือนน้องดีอีกเฮือนน้องดีกับเพื่อนเพิ่นก็บ่ได้ไกลกัน แต่สิพากันไปถามอยู่เพิ่นในเรื่องราวที่ว่าเอาผัวคนนอกคนเดียวกันก็บ่ฮู้ว่าตอนนี้เปลี่ยนใจหรือบ่หรือจั่งใดก็ เฮาก็สิสืบถามกับน้องดีเลยแบบ เอาหน้าเชิงหน้าเลยนะพี่น้องเอ้ยจังคักดี เพราะว่าน้องก็ว่ายัง ต้องการอยากได้ตู้เย็นพี่น้องเอ้ยหรือว่าเสื่อนอนหลักๆเป็นเสื่อนอนเนี่ยเพราะว่า คันฝนหัวฝนหยังมันก็เปียกมันก็ เก่าเลยเนาะน้องเมืองเนาะเสื่อนอนเนาะ
แม่น
ได้หลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยเสื่อนอนก็แบบแปะๆรุ่นเก่านั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันจะขาดอย่างหยังบ่แล้ว มันก็ถือบอลเข้มบอลหยังเนี่ยมันก็ขาดๆจิตๆเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเฮาก็สิปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอบใจหลายๆที่ติดตามมาเบิ่งรับชม จังพ้อกันใหม่เทื่อหน้าพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายแน่น้องมึก
บ๊ายบาย